ไทยกองปราบสืบกองปราบ จนมาเป็นสืบจังหวัดนะครับ งานในหน้าที่ผมไม่เคยกล่าวอ้าง ไม่เคยคุยพูดถึง ผลงานผมก็มีตามสื่อโซเชียลให้พอได้เห็น นะครับ เอาเป็นว่าหากผมเกเรไม่มีวินัย หรือถ้าไม่ทำงาน ผมคงปลิวไปตั้งนานแล้วล่ะครับนะฮะเอาเป็นว่าเรื่องงานตำรวจผมไม่ต้องพูดถึงนะครับ สงสัยเดินมาถามอย่าคิดไปเอง นะฮะส่วนนี่น้องไส้ตอนนี้หายเจ็บไข้ออกแล้วเนาะ
ครับ
เอากินได้หลายฮะเถอะ ของมักมึงน้องไส้อยากกินตีนไก่ผมก็ซื้อมาให้อยากกินซุกี้ผมก็ซื้อแนวว่า มาเฮ็ดสู่น้องกิน นะครับถ้าหากมันนะเกิดซ่านนาขอให้มึงเกิดมาให้อ้ายได้เพิงได้ผ้าได้น้องเด้อ เออ
เจ๋วเลย
เออชาติหน้ามึง อย่าถิ่มกูเด้อชาติหน้า ชาตินี้กูบ่ถิ่มมึง
ครับ
เข้าใจบ่
ครับ
ชาตินี้กูฮักมึงกูดูแลมึง นะมีหยังก็บอกอ้ายเด้อ เออ